Camera Video Action สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สี่เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณครูแหลมอยู่กับคุณจีน ลูกศิษย์คนโปรดวันอาทิตย์ วันนี้ใส่เสื้อสีฟ้า มาพร้อมกับความตั้งใจ ในการทำงานและมุ่งมั่นมาก วันนี้หัวข้ออะไรครับ คุณจีน
ความกตัญญู
โอ้โห และในเรื่องความกตัญญูมีอะไรบ้างครับ
ช่วยขนของเข้าบ้านใหม่พอดีหนูมีบ้านใหม่พอดี
โอ้โห
หนู
กตัญญูคุณพ่อคุณแม่โดยช่วยขนของของใคร
วันนี้เป็นวันที่สองที่หนูอยู่บ้าน
เหรอคะ บ้านใหม่เหรอคะ
เมื่อวานเป็นคืนแรกที่หนูมาค้างที่นั่น
นี่เหรอคะ และในภาพกำลังขนของอะไรครับ
ขนของเก็บของนะคะ
อืม
เมื่อจะมีเก็บไหม
ของ เอ๊ะ คุณครูเห็นมีหม้อ
ขนมปลากุกัน
อ๋อกองเกิงเยอะแยะเลยเหรอ
พาสปอร์ตวีซ่า
โอ้โห เป็นความกระตุนกตัญญูที่น่าชื่นชมจริงๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะมาดูผลงานที่เสร็จแล้วของคุณจีนนะครับ
ค่ะ
คุณจีนได้ลงสีแล้วนะครับ สีที่ใช้อยู่เรียกว่าสีอะไรคะ
เก ยอง
สีเกรยอง โอ้โห ทำงานเร็วมาก เป็นความตั้งใจ พูด พูดไปด้วย มือทำงานไปด้วย เยี่ยมจังเลย มีอะไรจะบอกไหมครับคุณจีน
ไม่มีค่ะ
ไม่นานนัก หลังจากที่คุณจีนทำงานลงสีได้สักพักหนึ่ง ก็เจอเพื่อนคุณแก๊งขึ้นมาสมทบ วันนี้ทุกคนเรียกร้องอาหาร กะเพราหมูไม่ใส่พริก
ว้า
ก็เป็นความกรุณาของคุณแม่
ไม่ใส่พริกแต่เผ็ดหรือเปล่า
เป็นความกรุณาของคุณแม่น้องแก๊งที่ไปช่วยจัดหาให้ เพราะวันนี้มีแค่ครูแหลม คุณจีนและก็คุณแก๊งสามคนเท่านั้นครับ ผลงานคุณจีนเสร็จแล้วครับ มีภาษาญี่ปุ่นเขียนไว้ด้วย แปลว่า ซากุระเหรอ โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย วันนี้เขาตั้งใจมากครับ ถึงกับอึ้งอึ้งกึ้งปึ้งไปเลย
เอาเลยอาหารกลางวันวันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้
อืมจะลอง
ขอขอบพระคุณคุณพ่อ
เอาใหม่ พูดพร้อมกันดีลูก ไม่ต้องมีใครนำอ่ะ พร้อม เอาใหม่ อาหาร
อาหารกลางวันวันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ มอบให้ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอขอบพระคุณ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
บนโลกใบนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้ ขอขอบพระคุณมากค่ะ อีดาดาอีมา
กินแล้วนะคะจะพูดพูดภาษาญี่ปุ่นว่า
อีดาดากิมา จะเอาตรงข้างๆไปเลย ให้เหมือนกับข้าวญี่ปุ่น
มีกะเพรา ไม่ใส่พริกแล้วก็ไข่เจียว